ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
มู่หลงหงเหลียนเป็นเพียงกายาเซียนท้าพิภพในจุดสูงสุดจึงไม่มีความแข็งแกร่งมากพอจะเอาชนะสี่ธาตุทองคำแห่งสกุลเหอแน่นอนว่าสิ่งที่นางทำได้ในตอนนี้ก็มีเพียงการทะลุมิติหลบหนีการโจมตีของสี่ธาตุทองคำอย่างไม่รู้จบ ข้าอยู่ในพงไพรศิลาหมื่นเต๋าตอนนี้ข้าอยู่ในส่วนลึกมากดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องถ่วงเวลาพวกมันแล้วเฉินเซี่ยงกล่าว ข้าเองก็ไม่อยากเสียเวลากับพวกมันเช่นกันแต่พวกมันคิดว่าข้าครอบครองมังกรครามท้าพิภพจึงพยายามกดดันให้ข้าปลดปล่อยมังกรครามท้าพิภพออกมามู่หลงหงเหลียนกล่าวตอนนี้ข้าไม่มีทางเลือกอย่างไรเลยด้วยซ้ำ สมมุติว่าเจ้าปลดปล่อยมังกรครามท้าพิภพออกมาจริงๆพวกมันจะทำอย่างไรต่อไป เฉินเซี่ยงถามขึ้นดูเหมือนว่าเขากำลังมีแผนการบางอย่าง หากว่าข้าปลดปล่อยมังกรครามท้าออกมาพวกมันจะพยายามกดดันเพื่อให้ข้าละทิ้งมังกรครามท้าพิภพ แน่นอนว่าพวกมันไม่กล้าเข่นฆ่าข้าเพื่อแย่งชิงเพราะยังหวั่นเกรงในอำนาจของสกุลมู่หลงมู่หลงหงเหลียนกล่าว ได้ยินเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้อัญเชิญมังกรครามท้าพิภพแล้วจึงควบคุมให้มันทะยานเข้าสู่ภาพฉากที่ปรากฏบนแท่นศิลา มังกรครามท้าพิภพพุ่งทะยานด้วยความรวดเร็วและเมื่อส่วนหัวของมันสัมผัสกับแท่นศิลาเฉินเซี่ยงจึงกัดฟันพร้อมเร่งปะทุพลังอีกครั้งครั้นแล้วมันก็พวยพุ่งพุ่งเข้าสู่ภาพฉากบนแท่นศิลาอย่างกระทันหันมิหนำซ้ำยังได้ปรากฏตัวตรงตำแหน่งของมู่หลงหงเหลียน มู่ หลงหงเหลียนถึงกับตกตะลึงขีดสุดเพราะจู่ๆมังกรครามท้าพิภพกลับปรากฏตัวทางด้านหลังก่อนจะเข้ามาพันรอบท่อนแขนของนางเสียอย่างนั้น มันทำได้จริงๆแท่นศิลาเป็นประตูมิติที่ทรงพลังมาก มันสามารถทะลวงผ่านเขตแดนมิติเวลาของหงเหลียนได้เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นนี่เป็นสิ่งที่เขาคาดการเอาไว้แต่ไม่คิดว่ามันจะทำสำเร็จได้จริงๆในที่สุดเจ้าก็ยอมรับแล้วมังกรครามท้าพิภพอยู่ในครอบครองของเจ้าจริงๆเสียงของนายน้อยสกุลเหอดังขึ้นจากพระราชวังบนหลังพยัคฆ์ทีนี้มาดูกันว่าเจ้ากู้ควรต่อการครอบครองมังกรครามท้าพิภพหรือไม่ธาตุทองคำทั้งสี่จงจัดการมังกรครามท้าพิภพ เฉินเซี่ยงเป็นฝีมือของเจ้าอย่างนั้นหรือ เจ้ารีบทำอะไรสักอย่างเร็วเข้าข้าไม่สามารถปกป้องมังกรครามท้าพิภพของเจ้าได้ มู่หลงหงเหลียนกล่าวด้วยน้ำเสียงกังวลแม้นางกำลังสงสัยว่าเฉินเซี่ยงทำได้อย่างไรแต่นางไม่มีเวลามากพอให้สอบถามเพราะจำเป็นต้องรับมือกับฝ่ายตรงข้าม เจ้ารีบหนีออกมาก่อน นี่เป็นเขตแดนมิติเวลาบัวสีชาติของเจ้าไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น ไอ้บัดซบตระกูลเหอใช้อุปกรณ์เทปิดอมด้านนอกเขตแดนพลังของข้าเอาไว้ข้าไม่สามารถหนีออกไปได้ มู่หลงหงเหลียนกล่าวด้วยน้ำเสียงกังวล นางกล่าวไม่ทันจบประโยคพลันปรากฏแสงสีฟ้าครามวับสว่างก่อนที่มังกรครามท้าพิภพจะคลายตัวจากท่อนแขนของนางแล้วจึงทะยานสูงเหนือท้องฟ้าครั้นแล้วมันก็ขยายตัวพร้อมพุ่งกระแทกม่านพลังทุกชนิดจนต้องแตกกระจาย มาดูกันว่าข้าจะจัดการพวกมันได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวปนน้ำเสียงหัวเราะ มังกันครามท้าพิภพเวียนไว้บนท้องนภาสูงแม้พยัคฆ์ที่แบกพระราชวังไว้บนหลังจะมีลำตัวขนาดมหึมาแต่เมื่ออยู่ต่อหน้ามังกันครามท้าพิภพมันก็ไม่ต่างอะไรกับแมวตัวน้อย เห็นทีว่าข้าจะต้องใช้อำนาจพลังของพวกเจ้า เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมรีดเร้นพลังจากเทพพอศูนย์ท้าพิภพอีก5ตนที่เหลือเพื่อส่งผ่านไปยังมังกันครามท้าพิภพ หลังจากมังกันครามท้าพิภพได้รับอำนาจพลังเข้าส่งเสริมรูปลักษณ์ของมันจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน บัดนี้ลำตัวของมังกันครามท้าพิภพกลายเป็นสีแดงฉานดุจสีสันของกิเลนเทพยิ่งไปกว่านั้นยังมีคู่ปีกประกายเพลิงจากวิหกเพลิงปรากฏขึ้นขณะที่เกล็ดมังกรกลายเป็นเปลือกแข็งด้วยลักษณะของเต่าทมิฬส่วนกรงเล็บแปรเปลี่ยนเป็นลักษณะของพยัคฆ์ขาวโดยที่มีพละกำลังกล้าแกร่งจากคชสารเทพ มันเป็นมังกันครามจริงหรือนี่ มู่หลงหงเหลียนอุทานขึ้นอย่างตกตะลึงแม้ไม่รู้ว่ามันคือรูปลักษณ์ที่ผสมผสานกับเทพพอศูนย์ท้าพิภพตนอื่นๆแต่นางก็คิดว่ามันเป็นมังกรที่มีความสง่างามอย่างยิ่ง ธาตุทองคำ ทั้งสี่จงสยบมังกรตนนี้ให้ได้ เสียงสั่งการดังขึ้นจากพระราชวังบนหลังพยัคฆ์เห็นได้ชัดว่าเจ้าของเสียงกล่าวด้วยความตื่นเต้น ขณะที่เสียงตะโกนไม่ทันสิ้นสุดลงมังกรสีแดงก็ได้เหวี่ยงหางฟาดตวัดลงกลางแผ่นหลังพยัคฆ์ตัวใหญ่ในฉับพลันกายเนื้อของมันจึงขาดออกเป็นสองท่อนส่วนพระราชวังบนหลังต้องพังทลายในชั่วพริบตา มังกรแดงแผ่เสียงคำรามลั่นด้วยความเกรี้ยวกราดทันใดนั้นมันก็ปะทุพลังจากคู่ดวงตาส่งออกเป็นลำแสงพลังเพลิงอสุนิบาตพวยพุ่งพุ่งเข้าหาหนึ่งในธาตุทองคำอย่างฉับพลัน เสียงระเบิดดังกึกก้องขณะที่ธาตุทองคำแหลกสลายกลายเป็นจุน หลังจากนั้นมังกรแดงจึงได้กระพือคู่ปีกประกายเพลิงปลดปล่อยขนเพลิงจำนวนนับไม่ถ้วนดุจดั่งพายุคลั่งส่งผลให้บรรยากาศโดยรอบพลันมืดครึ้มมันอึมครึมด้วยจิตสังหารรุนแรงที่เข้าปกคลุม ธาตุทองคำที่เหลืออีก3ถูกขนเพลิงโหมกระหน่ำอย่างไม่รู้จบท้ายที่สุดพวกมันก็ต้องถูกยิงด้วยลำแสงพลังเพลิงอสุนิบาตส่งผลให้กายเนื้อแหลกสลายกลายเป็นจุนตกตามกัน คู่ปีกประกายเพลิงยังคงบกสะบัดอย่างรุนแรงก่อให้เกิดพายุเพลิงเข้าปกคลุมพื้นที่ดังกล่าวโดยสมบูรณ์ปัจจุบันหมู่เมฆบนท้องฟ้าถูกย้อมด้วยสีแดงฉานและเมื่อคลื่นพลังอสุนิบาตเข้าสัมผัสจึงระเบิดตัวส่งเสียงดังกึกก้องไม่รู้จบ มังกรแดงแผ่เสียงคำรามขึ้นอีกครั้งแล้วจึงควบแน่นพลังเพลิงอสุนิบาตไว้ในช่องปากทันใดนั้นผืนแผ่นดินเกิดการสั่นสะเทือนและปรากฏรอยแยกลุกลามไปทั่วสารทิศ นี่คืออำนาจพลังแห่งคชสารเทพทาพิภพและเมื่อมังกรแดงพ่นพลังเพลิงอสุนิบาตเข้าหาเศษซากพยัคฆ์ตัวใหญ่มันก็ต้องมอดมลายในชั่วพริบตา มู่หลงหงเหลียนต้องตกตะลึงกับภาพฉากที่แลเห็นนางไม่อยากเชื่อเลยว่าสี่ทัศทองคำและพยัคฆ์ขนาดมหึมาจะถูกฆ่าตายชนิดที่ไม่เหลือเศษซากให้แลเห็น และเมื่อมองย้อนไป นางก็ยืนยันได้ว่าเฉินเซี่ยงผู้นี้ซ่อนงำความแข็งแกร่งไว้มากมายเสียเหลือเกิน อย่างไรก็ตามยามนี้เฉินเซี่ยงกำลังจ้องมองเหตุการณ์ด้วยสีหน้าตื่นตะลึงกระทั่งเจ้าตัวยังไม่คาดคิดมาก่อนว่าอำนาจพลังแห่งเทพพอศูนย์ท้าพิภพทั้ง6จะมีความแกร่งกล้าได้ขนาดนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เฉินเซี่ยงประจักษ์ดีแล้วว่าอำนาจพลังของเทพพอศูนย์ท้าพิภพทั้ง6แตกต่างกับอำนาจพลังของเขาอย่างสิ้นเชิง เฉินเซี่ยงกำลังคิดว่าหากบ่มเพาะกายาเทพท้าพิภพได้สำเร็จเขาก็อาจเทียบเคียงความแข็งแกร่งกับเทพพอศูนย์ท้าพิภพได้แต่หากจะเปรียบเทียบกันในปัจจุบันก็สามารถกล่าวได้ว่าเขาได้กว่าพวกมันหลายขุม มู่หลงหงเหลียนเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงได้ฆ่าสี่ธาตุทองคำแห่งสกุลเหอนายน้อยสกุลเหอยังไม่ตกตายยามนี้มันยืนอยู่บนจานร่อนโดยมีหญิงสาวผู้เป็นบ่าวยืนขนาบซ้ายขวาซึ่งพวกมันอยู่ภายใต้ม่านพลังสีทองที่ปิดล้อมจานร่อน ช่างปะไรสิ่งนี้ถือเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับข้า มู่หลงหงเหลียนตะโกนขึ้นยามนี้นางไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ออกมาเสียด้วยซ้ำเนื่องจากมังกันครามท้าพิภพของเฉินเซี่ยงมีความน่าพรั่นพรึงอย่างที่สุดซึ่งนางกำลังสงสัยว่าเฉินเซี่ยงบ่มเพาะด้วยวิธีการใดถึงทำให้มังกันครามท้าพิภพมีความแข็งแกร่งเฉกเช่นนี้ เฉินเซี่ยงเรียกมังกรครามท้าพิภพกลับคืนและเมื่อส่งมันเข้าสู่โลกทะเลเทพเขาก็รู้สึกโล่งใจทันทีเนื่องจากเคยกังวลว่าการกลายร่างเป็นมังกรแดงจะทำให้ไม่สามารถเรียกตัวกลับมาได้ บัดนี้ผืนพิภพกลับคืนสู่สภาวะปกติแล้วแต่หลายคนยังคงตกตะลึงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะรุ่นเยาว์แห่งตระกูลเทพท้าพิภพ เป็นเพราะพวกมันไม่เคยรับรู้เลยว่าภายใต้พิภพสวรรค์แห่งวัฏจักรหมื่นเต๋าจะยังมีเทพอสูรที่ทรงพลังเช่นนี้อยู่และด้วยอำนาจพลังที่รุนแรงอย่างที่สุดก็ทำให้พวกมันระบุได้ว่ามังกรตนนี้ไม่ใช่มังกรครามท้าพิภพ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้พวกมันตกตะลึงมากที่สุดก็คือประเด็นที่ว่ามังกรสีแดงตนนี้อยู่ในครอบครองของมู่หลงหงเหลียน ฝากไว้ก่อนสกุลเหอจะไม่ปล่อยเจ้าเอาไว้นายน้อยสกุลเหอกล่าวขึ้นครั้งนี้มันพบกับความสูญเสียที่ร้ายแรงเนื่องจากพยัคฆ์คู่ใจของมันถูกสังหารโหดส่วนสี่ธาตุทองคำที่มันยืมตัวมาจากอาวุโสก็ได้ตกตายชนิดที่ไม่เหลือเศษซากให้แลเห็น เมื่อนายน้อยสกุลเหอจากไปรุ่นเยาว์คนอื่นๆจึงพากันเดินทางกลับทันทีเหลือเพียงมู่หลงหงเหลียนที่ลอยตัวกลางอากาศสีหน้ามุ่ย เฮ้ออมันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ข้าไม่ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ มู่หลงหงเหลียนถอนหายใจพลางหันมองไปรอบๆแน่ละว่านางไม่ได้ลงมือทำสิ่งใดเลยจริงๆเพราะมังกรแดงที่ออกอาละวาดมาจากการควบคุมของเฉินเซี่ยงอย่างลับๆ เฉินเซี่ยงเจ้าอยู่ที่ไหนนน มู่หลงหงเหลียนไม่สามารถค้นพบตัวเขาจึงทำได้เพียงส่งกระแสจิตกล่าวถาม เฉินเซี่ยงยังคงอยู่ในพงไพรศิลาหมื่นเต๋าหลังจากเรียกมังกันครามท้าพิภพกลับคืนเขาก็พยายามทบทวนดูว่าเหตุใดมังกันครามท้าพิภพถึงมีความแข็งแกร่งเฉกเช่นนี้ ต้องทราบด้วยว่าครั้งที่เขาทำลายเขตแดนมิติเวลาบัวสีชาติของมู่หลงหงเหลียนมังกันครามท้าพิภพไม่ได้ผสานพลังกับเทพพอศูนย์ท้าพิภพตนอื่นๆจึงไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากขนาดนี้ ข้าอยู่ในส่วนลึกพงไพรศิลาหมื่นตาเหม็นเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นขณะที่มองสำรวจแท่นศิลาขนาดมหึมาเบื้องหน้าพลางนึกสงสัยว่ามังกันครามท้าพิภพของเขาอาจได้รับอำนาจพลังชนิดพิเศษผ่านแท่นศิลา เจ้าอยู่ในพงไพรศิลาหมื่นเต๋าแล้วเจ้าปลดปล่อยมังกันครามท้าพิภพออกมาได้อย่างไร มู่หลงหงเหลียนกล่าวด้วยความตกตะลึงแม้ไม่เคยเข้าสู่พงไพรศิลาหมื่นเต๋ามาก่อนแต่นางคาดเดาได้ว่าเฉินเซี่ยงสมควรอยู่ในตำแหน่งที่ห่างไกลจากนางมาก เรื่องมันยาวเอาไว้ข้าจะอธิบายในภายหลังเฉินเซี่ยงทดลองปลดปล่อยมังกันครามท้าพิภพในพงไพรศิลาหมื่นเต๋าจากนั้นเขาก็ได้ขับเคลื่อนอำนาจพลังจากเทพพอศูนย์ท้าพิภพอีก5ตนที่เหลือเข้าผสมผสานทันที อย่างไรก็ตามหลังจากการผสมผสานอำนาจพลังในครั้งนี้มังกันครามท้าพิภพยังคงรูปลักษณ์สีฟ้าครามดังเดิมมันไม่ได้กลายเป็นมังกรแดงเช่นเมื่อครู่ก่อน อำนาจพลังของเทพสุรท้าพิภพตนอื่นๆไม่สามารถผสมผสานกับกายเนื้อมังกันครามท้าพิภพได้อย่างสมบูรณ์เฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นเขาจ้องมองไปยังมังกันครามท้าพิภพที่กำลังลอยตัวอยู่ครู่ก่อนจะหันไปมองแท่นศิลาที่อยู่ใกล้ๆตอนนี้เขายืนยันได้ว่าหลังจากมังกรครามท้าพิภพผสานอำนาจพลังจากเทพพอศูนย์ท้าพิภพตนอื่นๆผ่านแท่นศิลาจะทำให้มันกลายร่างเป็นมังกรสีแดง เฉินเซี่ยงรู้ดีว่ามังกรแดงมีศักยภาพในการต่อสู้สูงมาก เพราะว่ามันสามารถดับสังหารสีธาตุทองคำได้อย่างง่ายดายซึ่งมันมีความกล้าแกร่งจนเฉินเซี่ยงไม่อาจประมาณได้ ข้าจะต้องเก็บเกี่ยวมันให้ได้ กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ได้เรียกมังกันครามท้าพิภพกลับสู่โลกทะเลเทพแล้วจึงบอกเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟงเคอเอ๋อรับรู้เพื่อให้นางช่วยคิดหาวิธีเก็บเกี่ยวแท่นศิลา ข้าจะออกไปทดลองดูก่อนฟงเคอเอ๋อทะยานออกมาจากกระจกเทพหกวิถีหลังจากนั้นนางก็ได้ทะยานสูงเหนือแท่นศิลาแล้วจึงขับเคลื่อนข่ายพลังบางอย่างผ่านกระจกเทพหกวิถี ทางด้านเฉินเซี่ยงเฝ้ามองโดยไม่รู้ว่านางกำลังใช้ข่ายพลังรูปแบบใดแต่ภายหลังเขาสังเกตเห็นว่าแท่นศิลาถูกปกคลุมด้วยแสงเรืองสีขาวที่ปลดปล่อยออกมาจากกระจกเทพหกวิถี ครั้นแล้วแท่นศิลาจึงเกิดการย่อขนาดอย่างช้าๆท้ายที่สุดมันก็ถูกเหนี่ยวนำเข้าสู่กระจกเทพหกวิถี เจ้าทำได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามสีหน้าทึ่งเป็นเพราะฟงเคอเอ๋อสามารถจัดการได้อย่างผ่อนคลาย เจ้าสมควรรู้ดีว่าข้าล้ำเลิศเพียงใดเรื่องแค่นี้ไม่ได้ยุ่งยากสำหรับข้าเลยด้วยซ้ำฮ่าฮ่าฟงเคอเอ๋อหัวเราะอย่างภาคภูมิใจข้าใช้ผนึกประทับสะกดการต่อต้านพลังมิติของแท่นศิลาจากนั้นจึงขับเคลื่อนมหาข่ายพลังเหนี่ยวนำแท่นศิลาเข้าไปในกระจกเทพหกวิถี ผนึกประทับของเจ้าทรงพลังจริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวชื่นชมส่งกระจกเทพหกวิถีมาให้ข้าข้าต้องการดูว่าแท่นศิลามีความพิเศษอย่างไรบ้าง ปัจจุบันวิญญาณรู้แจ้งยังอยู่ระหว่างการกลั่นกรองความทรงจำมิฉะนั้นเฉินเซี่ยงจะได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพงไพรศิลาหมื่นเต๋า มาดูกันว่าตอนนี้ข้าจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆผ่านแท่นศิลาได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงส่งร่างจิตวิญญาณเข้าสู้กระจกเทพหกวิถีแต่กลายเป็นว่าแท่นศิลาไม่อยู่ข้างในเสียอย่างนั้น มันหายไปไหนแล้วเฉินเซี่ยงอุทานขึ้นด้วยความงงงันก่อนจะเร่งถามไปยังฟงเคอเอ๋อ เจ้าว่าไงนะ แท่นศิลาหายไปแล้ว ฟงเคอเอ๋อรู้สึกงงงันเช่นกัน หลังจากนั้นนางก็ได้ทะยานเข้าสู่กระจกเทพหกวิถีทันที ผ่านไปไม่นานนักฟงเคอเอ๋อจึงทะยานกลับออกมาจากกระจกเทพหกวิถี นางกล่าวด้วยรอยยิ้มขึ้นว่าแท่นศิลามีความแปลกประหลาดมาก มันสามารถผสานหลอมรวมกับกระจกเทพหกวิถีได้ด้วยตัวเอง แล้วทำไมข้าถึงไม่พบสัมผัสอะไรเลย เฉินเซี่ยงยังงุนงงไม่หายเป็นเพราะเขาเคยส่งร่างจิตวิญญาณเข้าไปตรวจสอบแล้วแต่กลับไม่ค้นพบการผสานหลอมรวมระหว่างแท่นศิลากับกระจกเทพหกวิถี เจ้าลองถ่ายเทพลังมิติเวลาเข้าสู่กระจกเทพหกวิถีดูก่อนฟงเคอเอ๋อกล่าว เฉินเซี่ยงไม่รอช้าเขาถ่ายเทพลังมิติเวลาเข้าสู่กระจกเทพหกวิถีทันทีและแล้วบานกระจกจึงปรากฏภาพฉากขึ้นมาก่อนจะแลเห็นมู่หรงเหลียนกำลังเปิดทางผ่านมิติเดินทางในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง นางกำลังเดินทางไปไหน เฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นเขาคิดว่าการมองเห็นคนอื่นๆผ่านกระจกเทพหกวิถีเป็นข้อได้เปรียบที่ดีมาก ไม่รู้ว่าข้าสามารถมองเห็นคนอื่นๆได้หรือไม่ ว่าแล้วเขาก็เพ่งจิตถึงเซียนเซียนและคนอื่นๆแต่ไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็ได้เพ่งจิตกลับมาที่มู่หลงหงเหลียนและเฝ้าสังเกตนางต่อไป ยามนี้มู่หลงหงเหลียนได้หยุดการเปิดทางผ่านมิติแล้วดูเหมือนนางมาถึงจุดหมายในการเดินทาง นางหายไปไหนแล้ว เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นเขามองเห็นมู่หลงหงเหลียนประตูพลังแสงสีแดงครั้นจึงหายตัวไปอย่างฉับพลัน นางสมควรกลับไปที่สกุลมู่หลงฟงเคอเอ๋อกล่าวเช่นนั้นก็อาจสรุปได้ว่าการมองผ่านสามารถทำได้กับคนที่อยู่ในห้วงมิติแห่งดินแดนเดียวกันแน่นอนว่าสกุลมู่หลงของนางไม่ได้อยู่ในห้วงมิติเดียวกันกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ปัจจุบันเฉินเซี่ยงกำลังรอให้วิญญาณรู้แจ้งเสร็จสิ้นการกลั่นกรองข้อมูล ดังนั้นเขาจึงออกสำรวจในบริเวณใกล้เคียงไปพลางๆเพื่อดูว่าจะค้นพบก้อนหินที่มีความพิเศษอีกหรือไม่ อย่างไรก็ตามก้อนหินที่เขาพบเจอล้วนเป็นก้อนหินธรรมดาเขาสามารถบดขยี้มันให้แหลกละเอียดได้ทันทีต่างไปจากแท่นศิลารูปทรงสี่เหลี่ยม ก้อนหินพวกนี้แปลกประหลาดจริงๆหลังจากบดขยี้ก้อนหินไปสองก้อนเฉินเซี่ยงก็มองหาหินก้อนอื่นต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งค้นพบก้อนหินทรงกลมขนาดใหญ่ที่อยู่ห่างออกไป เขาจดจ้องก้อนหินทรงกลมพร้อมกับแยกห้วงมิตรหลังจากนั้นเขาก็ได้ปะทุพลังเทพดาวหางด้วยพลังท้าพิภพแล้วจึงเหวี่ยงกำปั้นซัดกระแทกผ่านห้วงมิติทันที หลังจากพลังเทพดาวหางอัดกระแทกเขาก็คิดว่ามันสมควรแตกกระจายในฉับพลันแต่กลายเป็นว่ามันลอยเคว้งออกไปสุดสายตาเสียอย่างนั้น มันลอยหายไปแล้วเสียอย่างนั้น เมื่อมองเห็นก้อนหินทรงกลมลอยเคว้งเฉินเซี่ยงก็ต้องอุทานด้วยความตกตะลึง หินก้อนนั้นสมควรมีน้ำหนักเบามากทว่ามันมีความกล้าแกร่งที่ทำให้ต้านทานการโจมตีของเจ้าได้ ดังนั้นมันจึงหลุดลอยออกไปทันทีที่กระทบกับพลังของเจ้าฟงเคอเอ๋อกล่าวนางสนใจก้อนหินเหล่านี้อย่างยิ่งโดยเฉพาะแท่นศิลาทรงสี่เหลี่ยมที่เฉินเซี่ยงเก็บเกี่ยวมาได้ เมื่อถึงยามเช้าวิญญาณรู้แจ้งก็ได้กลั่นกรองข้อมูลจากเศษเสี้ยวความทรงจำได้สำเร็จ เรียบร้อยตอนนี้ข้าสรุปได้แล้ววิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้นเขาอยู่ในกระจกเทพ6วิถีและกลั่นกรองข้อมูลโดยใช้สมาธิขั้นสูงจึงไม่รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมารวมไปถึงการผสานหลอมรวมระหว่างกระจกเทพ6วิถีและแท่นศิลาทรงสี่เหลี่ยม สถานที่แห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นทันที ที่นี่เป็นสถานที่ของดวงจิตเต๋าที่แตกดับวิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้นอือมอมอ หลังจากผู้ที่อยู่เบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าตกตายดวงจิตเต๋าของพวกเขาจะร่วงหล่นมาที่นี่และกลายเป็นก้อนหิน ท่านว่าไงนะผู้คนที่อยู่เบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าสามารถตกตายได้ด้วยหรือนี่ เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจเขาคิดว่าผู้คนที่เบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าสมควรเป็นอมตะจึงจะถูกต้อง พวกเขาสามารถตกตายได้ส่วนใหญ่มักเป็นการถูกผู้อื่นดับสังหารฟงเคอเอ๋อกล่าว แล้วดวงจิตเต๋าคืออะไร เฉินเซี่ยงถามขึ้น ดวงจิตเต๋าเป็นต้นกำเนิดอำนาจพลังแต่ละชนิด หากใครคนนั้นบ่มเพาะอำนาจพลังอัคคีเพลิงดวงจิตเต๋าจะเป็นต้นกำเนิดอำนาจพลังอัคคีเพลิงหากบ่มเพาะอำนาจพลังอสุนีบาตดวงจิตเต๋าจะเป็นต้นกำเนิดอำนาจพลังอสุนีบาต กล่าวคือดวงจิตเต๋าเป็นแหล่งสั่งสมอำนาจพลังแต่ความทรงจำจากเศษเสี้ยวจิตวิญญาณไม่ได้บ่งบอกว่าที่นี่มีดวงจิตเต๋าชนิดใดบ้างวิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้น การที่วิญญาณรู้แจ้งได้รับรู้เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องดีอย่างแท้จริง แล้วมีข้อมูลอื่นๆอีกหรือไม่ ฟงเคอเอ๋อถามขึ้นอย่างอยากรู้เห็น แน่นอนแต่ก็เหลือข้อมูลไม่มากนัก เนื่องจากความทรงจำส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวทั่วๆไปข้าคัดกรองมาเฉพาะเรื่องที่สมควรเป็นประโยชน์ วิญญาณรู้แจ้งกล่าว อันที่จริงแล้วตระกูลเทพท้าพิภพไม่สามารถเข้ามาที่นี่ได้เนื่องจากพวกมันเป็นกลุ่มคนที่ดูแลกฎเกณฑ์แห่งวัฏจักรหมื่นเต๋าแต่ที่นี่เป็นสถานที่ของดวงจิตเต๋าที่แตกดับวัฏจักรหมื่นเต๋าจึงไม่อนุญาตให้พวกมันเก็บเกี่ยวดวงจิตเต๋าเพราะหากพวกมันได้รับดวงจิตเต๋าพวกมันก็จะหลุดพ้นการควบคุมแห่งวัฏจักรหมื่นเต๋า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ